โอเค กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ChilleyeS.GamingZ ครับ ผมกิตชิลนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของ patch ใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตในวันนี้เลยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็อยากที่จะรู้ว่า ชายใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมา preview แบบเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับ ไว้เป็นคลิปหน้าที่อาจจะมีการลงรายละเอียดในบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นการ preview ให้พอทราบนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ โอเคก็เหมือนเดิมครับไปดู pop-up ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับที่เด้งขึ้นมา อันแรกครับ มิกุมิกุพาราไดซ์นะครับ ก็คือมันก็จะมีน้องโมอาเนี่ยแหละมาวิ่งให้เราบนกระดานครับ เราก็แค่ทอยลูกเต๋านะครับ แค่เพียง login มาในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเดินได้ถึง 5 ลูกเต๋านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นตามเงื่อนไขนะครับ ดูที่แท็บด้านล่างนะครับ มันจะมีทั้งใช้ 50 stamina นะครับ ก็คือลงด่านแหละประมาณสัก 15 ครั้งก็ได้แน่ๆนะครับ หรือจะเฉลี่ยประมาณก็ลงมา 13-14 ครั้งก็ได้ครบละนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นเข้าร่วม Devil Rumble ครับ ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการ PVP นะครับ เล่นทั้งหมดประมาณ 6 ครั้งนะครับ ต่อวันก็ได้ทอยลูกเต๋าเพิ่มมา แล้วก็รวมถึงการสกัดโอนิกนะครับ เช่นกัน ก็อยากแนะนำนะครับให้ทำให้ครบเล่นทุกวัน เพราะว่าของรางวัลในการเล่นทอยลูกเต๋าเนี่ยดีมาก มาดูของรางวัลนะครับ จบรอบหนึ่งตัวอุปกรณ์การันตีเนี่ยไล่ไปทอง 50,000 ตัวอัญเชิญ ได้ยันเพชรยันตัวอุปกรณ์การันตีต่างๆ สุดท้ายถ้าเล่นกระดานครบ 10 รอบนะครับ ก็จะได้ฮัตสึเนะมิกุนะครับ เป็นตัว support ที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ตัวอัญเชิญการันตีต่างๆ ก็มีให้แล้วก็รวมถึงคิตตันด้วย ก็อยากแนะนำให้ไปลองเล่นกันดูนะครับ ไปที่ส่วนต่อไปกันเลยนะครับ ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ collab เนี่ยอันเนี้ย ก็คือมันเป็นด่านครับ ที่ทราบมาคือเล่นไปถึงด่านหนึ่งอะผมก็ยังไม่ได้ลองนะด่านอะไรแต่ว่ารู้ว่าเล่นไปถึงด่านหนึ่งเดี๋ยวมันจะปลดนะครับ stage ก็คือ background ข้างหลังให้เราไปซื้อได้ทำได้แค่ช่วงกิจกรรมช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำให้เล่นครบให้หมดนะครับ แล้วก็ไปปลดล็อกจะได้ background แบบ Limited Edition นะครับ ก็คือ ทำได้แค่ช่วงนี้เป็น background ด้านหลังเป็นเหมือนคล้ายๆ เวทีแสดงคอนเสิร์ตของมิกุนะครับ อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ อีกอันนึงก็คือตรงนี้ก็คือตรง dungeon รายวันนะครับ ตรงนี้สุดยอดมากครับ มันจะเพิ่มในส่วนของ การเล่น snow มิกุอะไรตรงนี้การเก็บเกล็ดหิมะนะครับ คือเงื่อนไขเล็กๆอ่ะคือเราต้องใส่พวก มิกุ support นะครับเนี่ยตัวเนี้ยหรือว่ามิกุสายรักษาก็ได้เช่นกันใส่2ตัวบวกโบนัสนะครับเช่นมันได้เกรดหิมะ1,000ใส่ตัวหนึ่งก็เป็น 1,500 ถ้าใส่2ตัวจาก1,000ก็เป็น 2,000 นะครับคือสำคัญมากถ้าจะเก็บ quest ให้ครบเนี่ยยังไงก็ควรที่จะใส่ให้ครบนะครับทั้ง2ตัวเลยมันจะบวกโบนัสได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีมากนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ไล่เล่นไปตามด่านครับแล้วก็ reset ฟรีด้วยนะก็ลองเล่นไปก็การ reset ด้วยเพชรหรือ reset ฟรีเนี่ยที่คนบอกกันมาก็คุ้มระดับหนึ่งแหละแต่จริงๆความคุ้มไม่คุ้มอ่ะมันก็อยู่ที่เจ้าของเพชรนะครับว่าเราจะว่ามันคุ้มแค่ไหนยังไงก็ไปลองเล่นดูนะ หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนจะไปตรงอื่นไปดูที่ shop ก่อนมันมีแพ็กเกจใหม่ด้วยนะ เพิ่มเข้ามาในตอนนี้แพ็กเกจเติบโตน้ำนะครับ เนี่ยก็ไปยัดมิกุยัดอะไรก็แนะนำเฉยๆนะครับว่าอยู่การเติมแต่ละคนมันก็แล้วแต่คนครับแต่ผมว่ามันก็ธรรมดาไปหน่อยนะ แต่ว่าก็เป็นแพ็กเกจใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะมันก็จะอย่างเงี้ยแหละเวลามีอัปเดตอะไรมันก็มีพวก แพ็กเกจใหม่อะไรเข้ามาแล้วก็มาไล่ดูได้นะครับหลักๆก็ประมาณนั้นครับอัปเดตมา pop-up 3กิจกรรมนะครับประมาณนี้ที่ผมพูดไปนะครับส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือชายใหม่ที่เพิ่มเข้ามามันประมาณไหนล่ะ พูดกันตรงๆเลยครับคือชายทั้ง2ตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมิกุสายสนับสนุนธาตุน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นสโนนะครับสโนมิกุตัวเนี้ยคือมันออกแบบมาค่อนข้างจะใช้กับเฉพาะทางนะครับว่ากันตรงๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่กับผู้เล่นใหม่ที่จะต้องกุลีกุจรหามาให้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่ากดดูที่ skill ครับเนี่ยเราลองมาดู skill โจมตีธรรมดาครับสร้างความเสียหายนะครับให้แก่เป้าหมายเนี่ยเป็นธาตุน้ำท่าแรกนะครับท่าต่อมาคือ แท็บ skill ทำความเสียหายครับแล้วก็ปริมาณการฟื้นฟูหรือว่ารักษาเนี่ยบวกเพิ่มอีก 30% นะครับสำหรับพันธมิตรธาตุน้ำ3คนเป็นระยะเวลา10วินาที จะเห็นว่ามันเป็นการ buff ฟื้นฟูนะให้กับพวกธาตุน้ำสังเกตครับมันเน้นธาตุน้ำก่อนละต่อมานะครับ สไลด์ skill ท่าหลักเขาเนี่ยอันนี้ที่เด็ดไม่ต้องเป็นธาตุน้ำก็ได้เพิ่มพลังโจมตีให้ 1,200 ให้พันธมิตร3คนที่ตีแรงที่สุดนะครับก็บวกได้เยอะประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็แต่จริงๆอ่ะมันจะเต็มประสิทธิภาพ skill เขามันต้องเป็นธาตุน้ำไงมีโอกาส 70% ครับในการมอบ buff ความช่วยเหลือเป็น buff แบบใหม่เลยนะตัวก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับพวกตัวอื่นๆก่อนหน้าที่มัน buff มันไม่มีเป็นแบบเพิ่มความเสียหาย skill ต่อจุดอ่อนนะครับก็คือถ้าชนะธาตุอยู่แล้วก็ชนะธาตุแรงขึ้นไปอีกนะครับเป็นเวลาเนี่ย14วินาทีให้กับพันธมิตรธาตุน้ำสูงสุด5คนนะครับ คือพูดแบบง่ายๆเลยมันเป็นตัวที่เหมาะกับการตีบอส raid นะครับบอส raid ธาตุน้ำหรือ world boss เอ้ยบอส raid ธาตุไฟขอโทษทีนะครับบอส raid ธาตุไฟหรือว่า world boss ธาตุไฟ ที่เรากำลังจะเจอกันต่อๆไปนี่แหละนะครับ รวมถึงการได้ skill เสียงเทวดานะครับ ก็เนี่ยความเสียหายได้ skill บวก 50% พันธมิตรธาตุน้ำคือถ้าเราเร่งมาทันได้อีกรอบหนึ่งอ่ะก็แน่นอนไดก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ประมาณนั้นเพราะมันบวกเกรดได skill ให้ด้วยไงก็คง ทันอยู่มั้งนะครับ ทันพอดีแหละ ผมก็ยังไม่เคยใช้แต่ว่าดูอ่านจาก skill มันก็คงแบบนั้นแหละ ตั้งเป็น leader buff นะครับ แท็บ skill แรงขึ้นใน raid ก็แรงขึ้นอีก 10%พูดแล้วก็คืออย่างเงี้ย ก็คือ เวลาเรา fever ครับ fever ด้วยตัวธาตุน้ำแรงแน่นอนนะถ้าตั้งมิกุ เป็น leader ด้วย สรุปคือเด็ดครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะตี raid boss ธาตุไฟ หรือว่าต้องการที่จะตีในส่วนของ World Boss นะครับ ผมว่า raid boss ตัวต่อไปอ่ะมีโอกาสเป็นธาตุไฟสูง สูงแล้วแหละ จากที่ผมเคยบอกว่ามันน่าจะเป็นน้ำแต่ดูๆไปแล้วเนี่ย ถ้ามิกุมาแบบเนี้ย ตัวต่อไปอ่ะมีโอกาสเป็นไฟมากเลยนะครับ ยังไงเตรียมทีมน้ำของคุณไว้ให้ดีด้วยล่ะสำหรับใครที่เป็นทีมน้ำก็ควรหามาไว้นะครับ แล้วก็แน่นอนตี raid boss เป็นทีเด็ดในการตีแน่นอนตัวนี้นะครับ ไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ย้ำอีกทีมันไม่ได้เสริมตัวอื่นที่ผู้เล่นใหม่ต้องหา มันมีตัวอื่นไง แต่เหมาะคนที่เล่นมาระยะกลางแล้วนะ ไว้สู้ raid boss ไว้อะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้นะครับสโนมิกุครับ จากที่อ่าน skill ก็เหมือนไว้ตีกับบอสพวกธาตุไฟเหมือนเดิมแหละ หรือบอสที่มันทำให้เลือดไหลได้อะมาดู skill นะครับ แท็บ skill ครับก็เป็นการ heal ทั่วๆไปทำความเสียหายด้วย สไลด์ skill สร้างความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟู มีโอกาส 75%ที่จะชำระล้างการเลือดออกแล้วเปลี่ยนเป็นการฟื้นฟูนะครับ ก็ประมาณนั้นใครเลือดไหลก็โดนกันไปนะครับ น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ในได skill ครับทำความเสียหายแบบสุ่ม 2 ตัวนะครับ ฟื้นฟู HP 90% นะพันธมิตร 5 คนก็เปลี่ยนจากเลือดไหลเป็นฟื้นฟู แน่นอนครับถ้าบอสมี skill เลือดไหล แล้วต้องการตัว heal ที่ดี นะครับสโนมิกุก็น่าจะเป็นตัวอันดับต้นๆแหละที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จะเอาไปช่วย support ตรงส่วนนี้นะครับ ลงลึกส่วนอื่นๆ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าผมก็พูดไปแล้วเนาะว่าฮาซึเนะมิกุตัวใหม่เนี่ยสาย support สนับสนุน กับสายรักษานะครับ มันเด่นยังไงเน้นอะไรก็ประมาณนั้นนะ มันเป็นการเฉพาะทาง แล้วก็ไม่ได้ต้องเนื้อเต้นขนาดนั้นในการเปิดหา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเต้นไม่เต้นนะผมไม่รู้แหละ ผมขอเปิดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็อยากที่จะเปิดนะครับ ทำไมนะเลยเพราะผมมีความ อยากได้ครับ คนมันมีกิเลสมันก็ต้องจัดปัดไปเลย นะครับ นี่1แพ็คกันเลยนะครับ ประเดิมให้เพื่อนๆดูกันไปนะครับ มาดูกันว่า เป็นไง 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 กดข้ามเลย โอ้ แพ็คแรกมาผมก็เกลือตาม step อีกแล้วนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมต้องเกลือขนาดนี้ ผมก็จัดแพ็ค2ต่อเลย นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ข้ามเลยนะครับ มันต้องได้บ้างแหละ วันนี้ผมเกลือมามากมายแล้ว ผมต้องได้มิกุมาครอบครอง โอ้โห เกลือขนาดนี้เลยเหรอ หยุดมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขอกดอีกทีนะครับ ผมจะจัดให้คุณดูสัก เนี่ยแพ็คที่3อ่ะ คือไม่อยากจะถล่มเละเทะนะ อยากจะเปิดเรื่อยๆ มันก็ยังอยู่เนาะ แบบใจร่มๆอะไรแบบนี้ เร็วเร็วเร็วมาหน่อยมิกุเร็ว เร็วเร็วเร็วมิกุเฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว โอ้โห3แพ็คติดยังไม่ออกเลย นี่มึงเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย มาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว เอาสูตรอะไรวะเนี่ย ออกเข้าออกเข้า เอาใหม่อ่ะ อัญเชิญ อีก ตึ้ง มาเร็ว โอ้รอ4แพ็คละ ว่าจะไม่ได้เปิดเยอะ อ่ะ มันต้องมาสักหน่อยละมะ มันต้องมาสักหน่อยของแบบนี้ ไป โอ้โห โคตรเกลือพี่น้อง นี่คือ4แพ็คแล้วนะ 4แพ็คมันก็ยังจีบไม่ติดนะครับ นั้นผมจัดให้เลย5แพ็ค อีกแพ็คหนึ่งนะ ถ้าไม่ติดผมก็ขอเบรกไว้ก่อนแล้วกัน มันโหดร้ายเกินไปโลกใบนี้ นะครับ ไป ไป มาว่ะ มา ต่ำ มาเร็ว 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 ปึ้ง โอ้ จบกันพอ เลิกคุยนะครับ จังหวะนี้ ไม่ต้องคุยกันต่อละ ไป พอละ 5 แพ็ค หยุดความรักเอาไว้เท่านี้นะครับ พอก่อนได้ไหมได้ใจอ่อนล้า พอ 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 เปิดแพ็คเงินก่อน ชำระล้างจิตใจ ชำระล้างจิตใจนิดนึงนะครับ ไป ฟืดตุ่ม ปุ่ม ขออีกที คือมันต้องแบบ ทำไมผมไม่เห็น5ดาวเลยวะ หลายแพ็คแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ยังไง โคตรเกลือ เงินอีกที มันจะมี5ดาวออกไหมผมบ้างไหมเนี่ย ไปยอดต่ำ พอจบพับเสื่อกลับบ้านนะครับ ก็ รีวิวเปิดตู้ 5 แพ็คนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยเงินอีก3แพ็ค ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกลือล้วนๆล้วนๆจริงๆนะครับ อีกนิดนึงมิลเลตผมเต็มละ คลิปหน้าได้เปิด5ดาวโชว์ แต่ผมมีตั๋ว5ดาวนะ จากกิจกรรม Devil Devil ไอเนี่ย Devil Pass นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสักนิดหนึ่งนะครับ อยู่นี่ ทิ้งท้ายคลิปนะครับ ก่อนที่จะไป ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลกันไปสำหรับ patch ใหม่นะครับ แล้วก็โชว์เปิดตู้ให้ดูด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับการลงทุนมีความเสี่ยงยับมากนะครับ อ่ะ ผมเปิดให้ดู อ่ะ เอาอุปกรณ์ก่อนได้แล้ว เกลือยันอุปกรณ์ เกลือยันอุปกรณ์จริงๆการันตี4ดาวไปเนี่ย สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆ อ่ะ ผมเปิดนี่ละ เดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยตั๋วการันตี5ดาวนะครับ ว่า ผมจะมีดวงกับเขาไหมนะครับ ผมจะได้ตัวอะไรเรามาดูกัน ไปดูเลย ตึ๊ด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 อย่าแมมมอนนะเว้ย อย่าแมมมอนนะเว้ย เฮ้ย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  เออ ได้อยู่ครับ ก็ยังดีไม่ใช่แมมมอนนะครับ ถึงผมจะอยากได้ตัวอื่นก็เถอะนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่านะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดู จะได้ข้อมูลกันไปนะครับ ในหลายๆส่วนแล้วก็รู้แล้วว่าควรจะหามากน้อยแค่ไหน สำหรับเจ้ามิกุนะครับ หรือว่าสโนมิกุเนี่ย ถ้าสรุปอีกทีท้ายคลิปก็คือ มันไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นใหม่มาก แต่ก็แน่นอนถ้าจะตี raid บอสไฟคุณก็ต้องมีแหละ แต่มันแจกทุกคนไง มันแจกอยู่แล้วตัวหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้เซียนอะไรมากมาย ก็ยังไงก็ได้ใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เกลือยับยับกันไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ อย่างไรแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็จะทำมาแชร์เรื่อยๆแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลนะครับ แล้วก็เอาไป ใช้ประโยชน์ แล้วก็เล็งเห็นถึงความเกลือนะครับ ก่อนที่จะเปิดก็ ตั้งสติ ของท่านให้ดีนะครับ เพราะว่า ความเกลือไม่เคยเข้าใครออกใครครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ไปแล้วนะครับ